สวัสดีครับพบกับช่อง เอ เอ็น อีกแล้วนะครับนะวันนี้นะครับมา ดี ไอ วาย นะครับนะก็คืองานเสริมรีเลย์ นะครับเสริมรีเลย์ตัวนี้นะ จ่ายกระแสให้ ตัวไดนะครับไดสตาร์ทนะทำงานได้ดีขึ้นนะครับนะแต่ทีนี้ตอนแรกว่าจะต่อ ต่อตรงนี้นะครับเอารีเลย์ high current นะมาต่อจ่ายแรงดันให้จ่ายกระแสให้จ่ายแรงดันให้ตัวนี้ตรงๆ นะครับกลายเป็นว่า มันไม่ work ครับ นะ เพราะว่าเนื่องจากว่า พอต่อตัวนี้เข้าไปปั๊บเนี่ยมันค้าง นะสถานสถานะมันค้างนะครับมันค้างก็คือมันวิ่งตลอดเวลาไม่ว่าจะเอาตัวนี้ออกแล้วก็ตามนะไม่ว่าไม่ว่าจะตัดสาย trig ออกไปแล้วนะครับมันก็ยังค้างอยู่ นะสรุปไม่ work ครับนะวิธีนี้ไม่ work นะก็เลยลดลงมาเหลือแค่ เอารีเลย์ตัวนี้มาจ่ายให้ตัว ตัว solenoid นะครับแล้วยังใช้หน้า contact เดิมของ solenoid นะต่อไฟให้ตัวนี้ นะครับนะ ก็เลยกลายเป็นแบบนั้นไปนะครับ นะ ก็หลักการก็ไม่มีอะไรมากครับเอารีเลย์เอาไฟจ่ายนี่ นะไฟบวกนะครับ ผ่านรีเลย์นะแล้วก็มาจ่ายให้ตัวนี้ นะครับ แต่ว่าในขณะเดียวกันเอาเราเอาสายเดิม เนี่ยครับนี่นี่จ่ายนี้นะฮะ นี่นะครับนะ นี่อันนี้จ่ายให้นี่ นะครับนะลักษณะก็จะเป็นการต่อแบบนี้นะครับ นะแล้วก็ เอาไฟเดิมเนี่ยนะครับ ไอ้ที่ทิกไฟเดิมเนี่ยนะครับเอามาจ่ายให้ตัวนี้แทน นะฮะเดี๋ยวผมจะลองต่อวงจรดูคร่าวๆอ่าวงจรก็จะมีประมาณนี้นะครับนะก็คือนี่ไฟลบนี่ชุดไฟลบนะครับมาเข้ารีเลย์ลบของรีเลย์ด้วยนะครับนะต่อรวมกันไปเข้าลบของแบตเตอรี่ นะจากนั้นชุดไฟบวกนะครับไฟบวกนะ ไฟบวกก็จะมีด้วยกันสองเส้นก็คือเส้นที่มาเข้ารีเลย์กับเส้นที่มาเข้า ตูดไดนะครับ เส้นจากนั้นผ่านรีเลย์นะครับเมื่อ เมื่อสั่งงานปุ๊บผ่านรีเลย์นะ ผ่านปุ๊บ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 มาเข้าตัวนี้นะเข้าสั่ง solenoid นะครับ solenoid ก็จะต่อหน้าสัมผัสมานะครับแล้วก็ สั่งให้มอเตอร์หมุน นะ นะครับจากนั้นนะครับเราไปต่อในรถจริงกันเลยนะต่อตรงนี้ต่อ test คร่าวๆแล้วนะครับโอเคนะ work นะ ก็คราวนี้ไปต่อรถจริงนะครับตอนแรกว่าจะต่อนี่นะครับ ต่อตูดไดตรงนี้นะแต่ว่าเวลาทิ้งแล้วเนี่ย <laughs> มันทำงานมันรวนครับนะระบบไม่ถูกต้องนะฮะ ทำงานรวนไปหมดเลยนะครับคือตัดไฟแล้วก็ยังหมุนอยู่นะตัดไฟ trig ออกแล้วก็ยังหมุนนะครับสรุปมันใช้ไม่ได้ครับไม่ work นะฮะกะว่าจะ เอ่อจ่ายใช้ตัวนี้จ่ายกระแสแทนแทนหน้าสัมผัสที่อยู่ข้างในนี้ นะครับ กลายเป็นว่าทำไม่ได้นะฮะสรุปว่าถ้ามันถ้ามันเป็นอาการอย่างนี้ก็คงต้องเปลี่ยนทั้งโซลินอยด์ นะฮะอาจจะเป็นโซลินอยด์ตัวนี้นะครับ นะ ก็เราไปดูกันเลยครับ อยู่ในรถนะ นี่นะครับมาทำการติดตั้งไว้ตรงนี้นะครับนะ ผมกะว่าจะยึดไว้ตรงนี้นะ นี่ครับต่อสายไฟเสร็จสรรพเลยนะ ต่อจากขั้วนี้แล้วก็ขั้วนี้นะครับ ลบบวกไฟสั่งงาน นะฮะ แล้วก็ไฟหลัก แล้วก็ สายสั่งงานนะครับครบแล้วนะครับนะ เดี๋ยวมาลองดูกันอีกทีนะครับ เอาละครับเดี๋ยวลองสตาร์ทดูนะครับ โอเค นะครับก็เรียบร้อยดีแล้วนะครับนะสำหรับการเพิ่มสายไฟนะครับนะแล้วก็ใส่ชุดรีเลย์เพิ่ม นะ ก็ขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมคลิปนี้นะครับ ถ้าไงฝากกด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณครับนี่ครับตำแหน่งที่อยู่นะเอามายึดไว้ตรงนี้เดี๋ยวว่าจะหาอะไรมาครอบสักนิดนึง นะกันไม่ให้อะไรตกลงไปนะครับนะไม่งั้นมันจะช็อต นะ มันอาจจะช็อตได้นะครับ แล้วก็มันอาจจะสตาร์ทเองปุ้งปุ้ง <laughs> อันนั้นไม่ได้เลยนะครับนะเพราะฉะนั้นต้องหาอะไรมาครอบปิดตรงนี้ไว้กัน สักนิดนึงแล้วก็ พวกฉนวนนะครับขอบคุณครับ